กับคำกล่าวที่ว่า คนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแก้ตัว ก็เป็นคำกล่าวที่ไม่ถือว่าเกินจริงมากนัก เพราะว่าคนดี พอเจอปัญหาก็มักจะหาทางออกอยู่เสมอ ไม่โทษคนอื่น ไม่กล่าวหาคนอื่น หรือสิ่งอื่น ส่วนคนจังไรนั้น ชอบใช้คำแก้ตัว อ้างโน่น อ้างนี่ หลักๆก็คือการโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น โทษบริบทแวดล้อมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเอง แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือเป็นคนจังไร ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า สิ่งที่ผิดเมื่อเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือสิ่งที่เราไม่ได้คาดการไว้ มันคือความผิดของเราที่เราคาดการไม่ถึง ที่เราประมาทไป ที่เราเลินเล่อไป สิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุด ก็คือการหาทางออกร่วมกัน ก่อนที่จะมาหาข้อผิดพลาด แน่นอนครับ หาทางออกก่อน ค่อยมาหาข้อผิดพลาด ว่าบุคคลใด หรือว่าสิ่งใดที่มันผิดพลาดตั้งแต่ขั้นตอนไหน ควรจะแก้ไขงานให้มันเสร็จเรียบร้อย จบกันต่อหน้าก่อนนะครับ ถ้ามีหมู่คณะหรือมีอะไรก็มาค่อยมาปรึกษาประชุมกัน ว่าจะป้องกันมีหรือมีมาตรการอะไรที่จะไม่ให้ข้อผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นได้อีก หรือถ้าเผื่อมีข้อผิดพลาดอื่นๆ เกิดขึ้นในอนาคต จะแก้ไขกันอย่างไร จะมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร หรือถ้าคุณเป็นคนคิดคนเดียวทำคนเดียว คุณก็แก้ปัญหาให้จบซึ่งซึ่งหน้าก่อน แล้วคุณก็ค่อยมานั่งพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้น มีข้อผิดพลาดอย่างไร แล้วก็จะป้องกัน หรือว่าจะมีมาตรการเป็นขั้นตอนอย่างไรในอนาคตนะครับ แล้วชีวิตคุณหรือหน่วยงานหรือองค์กรคุณ หรือตัวงานของคุณ หรือแม้แต่ครอบครัวคุณ ก็จะพัฒนาก้าวหน้าผาสุกสืบไปขอบคุณครับ